สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ ถ่ายของก่อนนะครับ เอาของมาแล้ว ต้องมาถ่ายของก่อน
เออ มันอยู่กับของเปล่า
ไอตัวไอใบอันนั้นไม่เห็นบ่มีเด้ออยู่นี่ หาไม่เจอ ไม่มีหรอก มีแต่คันเก่าๆ จีนทก 6029 ลองถามตาสุบันว่ามันจะ
อะไรวะ
ถ้าแกเข้าไอ้นั่นได้แกน่าจะมีนะ
คันไหน
คันของเองอ่ะ 3135 นั่นเห็นยัง
เห็นแล้วครับ
เออ เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อ๋อ
เออ
แล้วไอ้ตัวไอ้คันสองคันนี้ได้จ่ายเงินเขายัง ของตาสุบันอ่ะ เองไปเฮ็ด เองไปทำกับใคร ทำอยู่นู่นเลยบ่
ฮะ
ทำอยู่พุ่นเลยบ่
โอ้ย เฮ็ดอยู่นี่แหละครับ แต่ว่ามันบ่ทันได้ให้เงินเพิ่นนะครับ
อ๋อ นะครับ
มันเหรอ
พากย์หน่อย
เอาไป
พากย์ไม่เป็นยังไง
อะไร
ถ่ายที่ถ่ายเขาลงของ
ขนาดนี้โคตรกำลังมาเขาก็ว่าไปดิ
ปลาหลุดดินะ ปลาหลุดดินะ
ตอนนี้ข้าวโพดกำลังมาใหญ่เลยครับตอนนี้
ไอ้หลุดดินะ
บักเขือเนี่ยค่อยเอามากันเลยนะมั้งเนาะ
เออ มาเลย จอมาเลย
พากย์บ่เป็นไหม
เอาของ
พากย์บ่ พากย์บ่
ว่าข้าวโพดนะที่ปรุงบ่ แม่นบ่ ฝังไว้
ได้ข้าวเหนียวเนี่ยจะเอาไว้สักถุงหนึ่ง เอาไป แต่ว่าแค่โคตร
เอายังอีก เออ พอตัว
นั่นนะ
เดี๋ยวบอกประเทศเขาก็เห็นมั้ย ว่าอย่างไรอีกถุงหนึ่งของฝากไอ้แม่นนี่แหละ
เนี่ยเป็นเส้นมันนะพ่อ
เจอของฝากถุงเดียว
ตู้มันเส้นตัวปกติ
ไอ้
เดี๋ยวบอกเหลือ เหลือ
เอานี่ดิ สีฟ้า เอ้า
หาไปเห็นแล้ว
บ่เคยผัก
มา มา เยอะ
เล่นเราเล่นเรา
ฮะ สองหรือสี่ สี่ถุงมันดิ โอ้ มาสองถุงแค่นั้นแหละ มาสองนี่แหละ
เอาไปกัน
มั่วดอกมันเลี้ยงมั่วเองมันเหรอ
เที่ยงนะไปเอาของนะ
เจ้า
เลี้ยงมึงเว้ยยังยัง
มาทำ ไม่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  มานี่ ถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
แรงผงตรง
ถ่ายไปบ่ ถ่ายไปบ่
เอามายืนนี่เอา
เดี๋ยวนะ
ยืนนี่ดิ
ไปหลัง
ยกยังไงดิกอแกง
โอ้มันขึ้นได้
โอ้มีแห้งขาของกันมาเลย
มากระโพดขึ้นมา แรงแรง
โอ้ย
วาง
มันย่องกระโพดขึ้นนี่
ว่างห้อง
โยนบ่าวเขายกบุขึ้นเปียกที่นี่
เออ น่ามาบอกว่าพี่ดอกตั้ง10 โลไม่ยกเลยยกไป25
ไม่ลงแม่น
แตก
อุ้ย
เต็มเลย